มีข่าวออกมาอันนี้คือยังเขายังไม่ได้แถลงนะแต่ว่าข่าวมันเล็ดลอดออกมาคือสังคมมันโปร่งใสนะแล้วเอกสารพวกนี้มันไม่ใช่เอกสารลึกลับซับซ้อนเป็นเอกสารราชการ
ใช่ค่ะแล้วก็ปรากฏว่าเป็นเป็นทริปที่ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายในนะเพราะอย่างที่บอกว่าข่าวเนี้ยมันยังไม่ทันได้ออกมาสู่ภายนอกว่าภารกิจของท่านรองประธานสภาคนที่หนึ่งปฏิพัฒน์สันติพาดากับคณะจะเดินทางไปสิงคโปร์แต่ว่าข่าวเนี้ยออกมาเพราะว่าเข้าใจว่า
อืม
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็มีรายละเอียดเรื่องของงบประมาณออกมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะว่าการเดินทางไปเยือนสิงคโปร์ของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและคณะทั้งหมด
ครับ
สิบสอง คนที่มีเอกสารเปิดเผยออกมาเนี่ยนะคะบอกว่าในช่วงระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ รองประธานสภากับคณะทั้งหมด สิบสอง คนจะไปศึกษาดูงานด้านระบบสารสนเทศการประชุมของรัฐสภาแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์การบริหารจัดการแรงงานของคนไทยในสิงคโปร์แล้วก็การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนของสิงคโปร์ค่ะแล้วก็อนุมัติงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะคะประธานวันมูฮัมหมัดนอมัทาอนุมัติงบแล้วงบประมาณทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อืม
ไปกันสามวันสองคืนนะคะ
ครับ
หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท รายงานข่าวบอกว่าภารกิจในการเยือนสิงคโปร์ในครั้งนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันข้างในของสภาผู้แทนราษฎรอย่างมากค่ะมีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามีการตั้งอนุมัติเรื่องตั้งเรื่องในการอนุมัตินี้อย่างเร่งรีบโดยไม่ผ่านการพิจารณาของคณะอนุกรรมการแผนและงบประมาณของสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรและก็มองว่า นี่คือช่วงไหนใกล้สิ้นปีงบประมาณแล้ว
อ๋อว่ามันเหลือ
งบมันเหลือเออจึงต้องรีบเบิกจ่ายงบหรือเปล่า
อ่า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 
อีกทั้งยังมีการระบุด้วยว่าการเดินทางไปสิงคโปร์ครั้งนี้ไม่ได้มีการเชิญจากหน่วยงานหรือบุคคลจากสิงคโปร์นะคะแต่เป็นดำริของรองประธานที่มอบหมายให้กลุ่มงานพิธีการทูตสำนักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นผู้ประสานไปยังสิงคโปร์เพื่อขอเดินทางไปเยือนค่ะแล้วการเดินทางไปในครั้งนี้นะคะขออนุญาตอ้างอิงจากเอกสารนะเป็นเอกสารที่มีการเปิดเผยผ่านมาทางสื่อมวลชนเนี่ยนะคะโดยเอกสารฉบับนี้เนี่ยเป็นเอกสารบันทึกข้อความนะคะลงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องการเดินทางเยือนสิงคโปร์ของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและคณะ เอ่อ กราบเรียนประธานสภา เพื่อเพื่อโปรดทราบนายปฏิพัฒน์มีดำริจะนำคณะผู้แทนรัฐสภาไทย สิบสอง คนเดินทางเยือนสิงคโปร์เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสภาทั้งสองประเทศแล้วก็ศึกษาดูงานนะคะแล้วก็รายชื่อนะคะมีคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคุณวรภพวิริยโรจน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลคุณสุภกรสุสุปกรณ์กิตยาธิคุณสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลคุณทิศรัตน์เลาหพลสสกทมพรรคก้าวไกลคุณสรันทิมสุวรรณสสจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยคุณอินทุออนเอี่ยมสะอาดนักวิเทศสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษกลุ่มงานพิธีการทูตสำนักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลขานุการคณะนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนอย่างเช่น คุณ มีคุณอ๋อที่เหลืออีกสี่รายนะคะเป็นข้าราชการในสังกัดสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับมอบหมายติดตามคณะนี้ไปส่วนอีกหนึ่งรายค่ะมีชื่อของนายไกลก้องไวยทยาการคนนี้เป็นอดีตนายทะเบียนและผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ที่อยู่ระหว่างการตัดสิทธิ์ทางการเมืองซึ่งระบุว่าเป็นผู้ติดตามของคุณปฏิพัฒน์และออกค่าใช้จ่ายเองนะคะ
ครับ
อันนี้ประเด็นหนึ่ง
อ่า
อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะคุณปรเมศ
เรื่องงบประมาณเนี่ยนะครับงบรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งเป็นค่าบัตรโดยสารเครื่องบินสายการบินไทยไปกลับกรุงเทพสิงคโปร์ สี่แสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่าเบี้ยเลี้ยง หนึ่งแสนสองหมื่น กับอีกสี่ร้อยบาทค่าเช่าที่พัก สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ารับรอง สองแสน บาทค่าของที่ระลึก สามหมื่น บาทค่าเช่าพาหนะในต่างประเทศ หนึ่งแสนห้าหมื่น
อืม
บาท
โอ้โห
คือคือไปเช่ารถวิ่งในสิงคโปร์เนี่ยนะ
ค่ะ
สามวันสองคืนเนี่ยแสนห้า ค่าธรรมเนียมจัดทำหนังสือเดินทางราชการ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ายานพาหนะขนสัมภาระเดินทางไปกลับท่าอากาศยาน สี่พัน บาทนะ
ค่ะอันนี้เป็นภาพรวมนะคะแต่พอลงรายละเอียดเป็นรายหัว ปรากฏว่ามีการระบุงบประมาณที่เบิกจ่ายสำหรับสสหนึ่งคนคือรายหัวเนี่ยนะคะหัวละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทแบ่งเป็นค่าตั๋วเครื่องบินต่อหัวนะคะไปกลับสิงคโปร์ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
ห้าหมื่นหนึ่งพัน ก็เฉลี่ยแล้วขาละ สองหมื่นห้าพันนะนี่อันนี้ไม่ไม่ใช่ชั้น
ค่ะ ประหยัดแน่นอน
ประหยัดแน่นอนนะ
ค่ะนั่นคือชั้นธุรกิจนะคะซึ่งรายงานก็บอกว่าสสเจ็ดคนที่ร่วมเดินทางไปในครั้งนี้บิน Business Class ทั้งหมด ทั้งทั้งที่เส้นทางการบินจาก สุวรรณภูมิไปที่สิงคโปร์เนี่ยอยู่ที่สองชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวฝันยังครึ่งเรื่อง
อ่านะ ค่ะครึ่งเรื่องเอง
นะ อ่าแต่ก็นั่ง business class นะคะทั้งหมดเนี่ยก็ตกหัวละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทมีค่าเบี้ยเลี้ยงด้วยค่ะค่าเบี้ยเลี้ยงสี่วัน
<laughs> อ๋อ
วันละ สามพันหนึ่งร้อย บาทต่อคนนะคะทั้งหมดเนี่ยสี่วันก็คิดคูณไปเลยค่ะต่อหัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท
โอ้
ได้ค่าเบี้ยเลี้ยงด้วย
โอ้ดีจังเลยนะ
ค่าที่พักค่ะเขาพักเดี่ยวนะ
ครับ
เขาพักเดี่ยวสี่คืนคืนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
โอ้โห
เพราะฉะนั้นตกหัวละ ห้าหมื่น บาทค่าที่พักนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีค่าทำพาสปอร์ต ทำพาสปอร์ตต้อง
พาสปอร์ตนี่หลวงออกให้อีกเหรอ
อ่าแต่ก็ไม่แน่ใจว่านี่เป็นพาสปอร์ตแบบราชการ
ครับพาสปอร์ตราชการอ่าอ่าอ่า
อ่าก็ หนึ่งพัน บาทนะคะ
อืม
นอกจากนั้นค่ะมีข้อมูลบอกว่าส่วนของคุณปฏิพัฒน์ มียอดค่าใช้จ่ายรวม สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบบาทเฉพาะรองประธานนะคะ
อ่า
เพราะว่ามีสิทธิ์ค่าตั๋วเครื่องบินค่าเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักเท่ากับสสคนอื่นแต่ด้วยความที่เป็นรองประธานก็จะมียอดเพิ่มเติมในส่วนของค่ารับรอง สองแสน บาท
อืม
มีค่ายานพาหนะ แสนห้า แล้วก็มีค่าของที่ระลึก สามหมื่น บาทอยู่ในรายการของคุณปฏิพัฒน์นะคะทีนี้ในรายละเอียดเมื่อสักครู่เนี่ย คนที่เป็น business class นั้นเป็นสสทั้งหมดเจ็ดคนขณะที่ข้าราชการร่วมคณะที่ได้บินทั้งหมดที่ไปอันนี้เป็นแบบราคาชั้นประหยัด
ครับ
นะคะ economy นะคะไปกลับอยู่ที่คนละ สองหมื่น บาทนะคะ
อ้าวทำไมคนไม่เท่ากันอ่ะคนหนึ่งไปชั้นประหยัดคนหนึ่งไปชั้น economy อ่ะเออนะ
<laughs> คนไม่เท่ากัน
ไม่คนไม่เท่ากันเลยเนี่ยแบบนี้
<laughs> นี่แหละแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยขยายรายละเอียดนิดนึงนะคะเพราะเมื่อกี้บอกว่านอกจากค่าตั๋วค่าเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักที่ได้เท่ากับสสคนอื่นแล้วในฐานะตำแหน่งของรองประธานสภาเนี่ยยังมีงบประมาณอื่นๆของคุณปฏิพัฒน์ที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ มีงบรับรองที่เบิกจ่ายจำนวน สองแสน บาทค่ะงบรับรองที่ว่าเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่รายการนะคะรายการละ ห้าหมื่น บาทแบ่งเป็นค่างานเลี้ยงรับรองประธานรัฐสภาและรองประธานรัฐสภาค่างานเลี้ยงรับรองประธาน Government Technology Agency งานเลี้ยงรับรองผู้แทนหน่วยงานที่รับผิดชอบ Green Singapore แล้วก็งานเลี้ยงรับรองผู้แทนหน่วยงานบรรยายสรุปอุตสาหกรรม อี วี ซึ่ง ในรายงานบอกว่าเป็นที่รู้กันว่า งบรับรองในกรณีเดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่างประเทศนี้ส่วนใหญ่ไม่มีการใช้จริงเนื่องจากเป็นการเดินทางในฐานะแขกผู้ไปเยือนซึ่งเจ้าภาพ
อ่าเขาก็จะดูแล
เขาก็จะเป็นผู้เลี้ยงรับรองดูแลอยู่แล้วอีกทั้งการเบิกจ่ายงบรับรองสามารถเบิกจ่ายได้โดยการลงนามรับรองการจ่ายของหัวหน้าคณะเดินทางเท่านั้นโดยไม่ต้องมีใบเสร็จหรือใบกำกับภาษียืนยันแต่อย่างใด
อืม โอ้นี่นะครับ
ค่ะอันนี้เป็น
อืม
รายงานข่าวที่ออกมาเมื่อคืนนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเข้าใจว่าพอสื่อมวลชนนำเสนอข่าวนี้ออกไป คงจะได้มีการไปสอบถามพูดคุย โดยเฉพาะกับคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาให้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่างานนี้ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก เพราะว่ามันไม่ตรงกับวิสัยทัศน์ที่คุณปฏิพัฒน์ได้เคยพูดแถลงเอาไว้
แล้วก็ไม่ไม่ตรงกับแนวของพรรคก้าวไกลนะที่เราได้ยินได้ฟังได้เห็นได้อ่านกันบ่อยๆเนี่ยนะเอาตรงๆในแง่ของประโยชน์ที่จะไปเนี่ยคือตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ยมันจำเป็น
ค่ะ
คือคือหลายดูหัวข้อเนี่ยนะอย่างอะไรนะงานเลี้ยงรับรองผู้แทนหน่วยบรรยายสรุปอุตสาหกรรม อี วี จะบอกให้ว่าอุตสาหอุตสาหกรรม อี วี หรือว่ารถยนต์ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนะคุณนันทิยา
อืมอืมอืม
ถูกไหมเออบ้านเราเนี่ยตอนนี้มีแต่ข่าวว่าค่ายรถยนต์ไฟฟ้าของจีนของญี่ปุ่นของ ฝรั่งเนี่ยแห่กันมาลงทุนนะแต่ไปดูทำไมที่นู่นสิงคโปร์นะครับหรือไอไอประเด็นที่เขาไปดูหัวข้อไออะไรเกี่ยวกับระบบสารสนเทศในการประชุมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
คือมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปดูคือคือสิงคโปร์เขาก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรน้อยกว่าเราเยอะนะประเทศเขาเล็กนะเอออะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็หัวข้อที่มันก็ตั้งๆขึ้นมาเนี่ยเอาจริงๆอ่ะไม่ ไปดูก็แล้วแล้วกลับมาทำอะไร
โอ้นั่นน่ะสิ
เออกลับมาทำอะไร
กลับมาเอามาเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง
สองคือคุณปฏิพัฒน์เนี่ยไม่รู้ยังจะอยู่ตำแหน่งรองประธานสภาต่ออีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาไม่แน่นะไม่แน่เดี๋ยวได้คุยกันต่อนะไม่แน่จะได้อยู่ต่อแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหัวข้อสาระที่
อ่า เออเนี่ยนะ เออ
ไปถึงสิงคโปร์แล้วและอย่างที่ย้ำว่าเขาไม่ได้เชิญ
อ่า
นะคะคือเขาไม่ได้เชิญแต่เราเป็นอันนี้เป็นดำริของคุณปฏิพัฒน์เอง
โอเคเอาละคุณปฏิพัฒน์ที่อาจจะเป็นพวกที่ สงสัยใคร่รู้อยากจะพัฒนา องค์กรอะไรต่างก็ก็เป็นไปได้เนี่ยมองในแง่บวกนะ
แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับรองประธานสภาเนี่ย
<laughs> นะ
หัวข้อที่ไปเนี่ย เรื่องของการบริหารจัดการแรงงานคนไทยในสิงคโปร์
โอ้อันนี้ให้กระทรวงแรงงานเข้าไปได้ไหมเนี่ย
การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโอเคนี้เข้าใจได้ประธานรองประธานสภาจะดูแลเรื่องของในสภาเรื่องการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมขยงขยะได้
อ่า
แต่ว่า เนี่ยแหละ มันก็เลยบอกเอ๊ะมันมีความจำเป็นขนาดไหนนะที่จะต้องใช้งบประมาณขนาดนี้ในการเดินทางไปทั้งหมดสิบสองคนเนี่ยนะ
เนี่ย อยากไปดูเรื่องสิ่งแวดล้อมนะสิงคโปร์ก็จะพาไปดูไอ้ไอ้ข้างบนเป็นสวนข้างล่างเป็นไอ้ที่บำบัดน้ำเสีย
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีมันอยู่ไม่กี่ที่หรอก
อ๋อ
นะเออแล้วก็โอเคกลางคืนก็ไปกินไอ้ปูยักษ์ผัดพริกไทยดำ <laughs> แล้วคนไปสิงคโปร์ไปกินอย่างนั้นที่ไชน่าทาวน์
เออแต่เนี่ยแหละอย่างที่ที่บอกว่ามันมีความย้อนแย้งกันกับนโยบายไม่ใช่วิสัยทัศน์ของคุณปฏิพัฒน์คนเดียวเท่านั้นนะคะแม้แต่นโยบายของทางพรรคก้าวไกลเองที่ได้เคยพูดเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวบอกว่าพรรคก้าวไกลเองก็ตอนนั้นเนี่ยมันมีมันมีเรื่องของข่าวลือใช่ไหมเรื่องของการลด
เออ เอ รถบำนาญ
บำนาญข้าราชการเนี่ยนะคะ
อ่า ช้างป่วยช้างป่วยอ่ะอ่า
อ่าเออใช่ใช่ซึ่งพรรคก้าวไกลก็ออกมาชี้แจงบอกว่าพรรคก้าวไกลขอชี้แจงว่าเราไม่มีและไม่เคยมีนโยบายลดเงินเดือนหรือบำนาญของข้าราชการซึ่งตอนนั้นมีการพูดเรื่องช้างป่วย
ครับ
ข้าราชการออกมาหูย
อ่า
วิพากษ์วิจารณ์กันแบบหนาหูเลยนะคะแต่พวกเราเสนอให้ลดงบประจำเช่นการไปดูงานเมืองนอก
อืม
โครงการอบรมสัมมนาโครงการที่ซ้ำซ้อนรวมถึงลดงบกลางที่เป็นเงินสำรองที่เปิดโอกาสให้รัฐบาลเอาไปใช้ได้ตามใจชอบนะและเขาก็บอกว่าเห็นควรให้โยกเงินเหล่านี้มาจัดสวัสดิการที่ดีให้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศได้มีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้น
อืม
คำถามก็มีคนก็อาจจะขยันนะบอกว่าเออเนี่ยคิดดูนะเงินล้านสามแสนกว่าบาทเนี่ยถ้าเอามาทำอะไรให้กับประชาชนเนี่ยมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะ
ยกตัวอย่างเช่นเอาสิ่งที่คุณปฏิพัฒน์ถนัด
คือ
เลี้ยงหมูกระทะประชาชนเนี่ยนะ เงินล้านสามสมมติอาหมูกระทะไปก็คิดเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมเป็นหัวละอาผมให้อย่างดีเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
สองเก้าเก้า
โอ
สองเก้าเก้านี่ถือว่าโอเคแล้วนะ
้ เออเออเออ
อ่ามันมีเนื้อวากิวอะไรบ้างแหละนะ
จริงเหรอ
เออโอ้ที่สองเก้าเก้าคุณไปกินบ้านผมนี่นะโอ้โหอย่างหรูเลย
เยอะเลยใช่ไหม
ไม่ต้องเพชรเรือกรุงเทพก็สองเก้าเก้าถือว่ามาตรฐานดีแล้วนะ
อ๋อค่ะ
ก็จะได้ประมาณ สี่พัน จะเลี้ยงชาวบ้านได้ประมาณ สี่พันสี่ร้อย คน ในที่ผมนั่งกดเครื่องคิดเลขมาก่อนแล้ว
โอ้โห
นะนี่ไปกันแค่กี่คนเองอ่ะ
สิบสองคน
สิบสองคนเนี่ยนะมะ
เออ
คุณไปกินปูผัดพริกไทยดำกันไม่กี่คนเองแต่ถ้าเอามาเลี้ยงหมูกระทะจากบ้านได้
เออ
สี่พัน กว่าคน
เอออ่าอ่า
อ่าเนี่ยนะ นี่เอาหลักการพรรคก้าวไกลเลยนะ
ค่ะที่ชอบที่ชอบนี่เอามาคำนวณใช่ไหม
อ่า เอามาคำนวณเลยเออชอบมาคำนวณยังไงหรือถ้าจะไปชั้นประหยัดอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืม
ขึ้นโชว์แล้ว
อุ้ยประหยัดไปได้เยอะนะ
วันวันก่อนนี่ไงโอ้ยอวยกันหน้าดูเลยคุณปฏิพัฒน์ขึ้นรถไฟกลับพิษโลก
โอ้ใช่
อ๋อนะโอ้โหดูที่เนี่ยอย่างโน้นอย่างนี้
ใช่แล้ว แล้วทำไมคุณปฏิพัฒน์ไม่นั่งชั้นประหยัดอ่ะเพราะมันแค่สองชั่วโมงกว่าเองอ่ะใช่ไหมแล้วเนี่ยมันทำให้งบประมาณมันต่างกันต่อคนเนี่ยนะคะก็ต่างกันหลายหมื่นเหมือนกันนะ
เออนะ อ๋อสามหมื่นกับเมื่อกี้ฉันประหยัดเนี่ยผมผมเข้าไปดูในแอปซื้อตั๋วเครื่องบินนะนะ
อ่า
อ่าจองวันนี้บินประมาณสักปลายเดือนกันยายนเนี่ยนะ
อ่า
เอาแบบอ่า ไม่ไม่ได้ full service นะ
อ่าฮะ
ไม่ถึง สองพัน บาทต่อเที่ยว
จริงเหรอ
อ่าไปกลับ สี่พัน อ่ะการบินไทยอาจจะแพงหน่อยผมให้หมื่นหนึ่งอ่ะ
ให้หมื่นหนึ่งซึ่งก็คือราคาที่เจ้าหน้าที่เขาไปกันอะราคาเนี้ยนะ
อ่าไปกลับ อ่ามีข้าวกินมี อ่าน้ำวงน้ำหวานอะไรอ่าอะไรนั่นแหละแป๊บเดียวสองชั่วโมงคุณจะกินได้สักเท่าไหร่กันเชียว
ดูแลอย่างดีนะ อ่า แต่ไม่ได้หรอกท่านสสไง
อืม
เป็นถึงสสเป็นถึงรองประธานจะมานั่ง economy มันไม่ได้มันต้องนั่ง business
อ่านะ
นะเออ รออันนี้รอเพราะว่ายังไม่ได้ไปนะคะกำหนดการเนี่ยคือไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้วันนี้พรุ่งนี้น่าจะได้คำชี้แจง
อุ้ยนี่ หมดงานนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณปฏิพัฒน์ได้ได้ได้ตำแหน่งห้อยท้ายมาอีกนะ
ตำแหน่งอะไรคะ
นะ รองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ค่ะ
นะรองโชเบีย
อ๋ออ่าค่ะ
รองเชเบีย นะ รองหมูกระทะ
ค่ะ
นะรองสิงคโปร์
รองสิงคโปร์ <laughs> รองสิงคโปร์ด้วยนะโอ้แต่เป็นรองประธานสภาที่มีข่าวเยอะที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวนะ
เออนะ
ปกติเนี่ยคนจะไม่ค่อยรู้จักชื่อหรือหน้าตาของรองประธานสภาสักเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ใช่ คนก็จะโฟกัสไปที่ประธานเฉย
ใช่ค่ะแต่ว่า รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่รองประธานสภานี่เป็นข่าวเยอะมาก
ๆอืม